โอเคท่านผู้ชมนี่เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดฟุตบอลกันนะท่านผู้ชมต้องขอโทษด้วยที่มาอัดโหมดนี้นะพอดีว่าผมป่วยอยู่ตอนเนี้ย เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลพอดีว่าโรคหัวใจมันกำเริบนิดหน่อยอะนะ <laughs> โอเคโอเคไม่มีอะไรจะพูดหรอก เพราะตอนนี้ผมไม่มีแรงแล้วพอดี มันเหนื่อย โอเคมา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 แป๊บนึงดิเฮีย เล่นยังไงวะเอา แป๊บนึงกูอยู่ไหน แม่งเอ้ยไม่ได้เล่นนานจนลืมไปหมดละ
ゲームレベルを上げる。
อ้าวไอ้เหี้ย
ついてこれるバカだけに
กูก็ปรับเสียงเกมปกติได้เลยทำไมเสียงเกมมันเบาจังวะ
次の景色を見せてやる。
อืม มา
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、
ไอ้ไอ้นี่หลอนแล้ว
お前は俺を
<laughs> หลอนหนักแล้ว
超えられない。
แม่งอยากมีฉากแบบนี้บ้างจังเลย <laughs> ตรงนี้บอลอยู่ไหนวะ บอลอยู่ไหนวะ <laughs> แป๊บนึงที่บอลอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ โอเคโอเคโอเค แม่งไอ้ขอบอลไปดิ ไอ้เอ้ย โอ้ย หนักจริง โอ้ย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 เอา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 เดี๋ยวนะฝั่งนู้นโกเอาไอ้โกออก ไอ้โกไม่ไหวอ่ะโกไม่ไหวอ่ะทีมห่วยเกินไปโกไม่ไหวอ่ะ เอา เอาแรงหมดแรงหมดเอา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  แป๊บนึงดิหัวบอลเลยไอ้เหี้ย skill อะไรบ้างวะตัวกูเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมนี้นานจนกูลืม skill ตัวละครไปหมดแล้ว วันนี้ขอทำประตูให้เข้าสักประตูหน่อยดิ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวดูดิ เออ บอลไม่ได้ยมกู ไม่ถึงที่มัน skill อะไรวะอ๋อโอเคโอเค ฉลามขโมยอ้าว ไอ้เหี้ยลูกขนาดนั้นมันยังเข้าอีกเหรอ ไม่โอ้ไอ้นี่ก็ทำประตูโหดเกิน มึงจะเล่นอะไรกันนะกันถามว่าเกมเนี้ยฮะ เอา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  นี่กูจะแยกไม่ได้เอาเอา เอาเออเอา เอาเอาเข้าไปเอาไอ้นี่ก็หลอนแล้วเอา เอาไอ้กลายเป็นจักรพรรดิอะไรวะเนี่ยเอา หยาบก็สุดตีนเลยว่ะ นี่ท่าแม่งสวยเหลือเกินแหมกูอยากให้มีท่าแบบนี้จังเลย ไอ้เหี้ยดีใจเกอร์ ไอ้ดีใจเกอร์เอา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  เอาอะไรวะ ยังไม่ทันได้อะไรจบแล้ว มามาขอบ่ายขออีกตาขอสักตาเว้ยกูขอสักตา อ้าว คลิปมันจบไวเกินอ่ะ <laughs> จะค่อยรีบพลังงานให้ได้มากที่สุดแล้วกันกู อ๋ออ๋อ อ๋อ แม่งขาไทเทเนียมไว้พวกขาแข็งนี่มันทำยังไงวะ ขามันแข็งจังเลย เอาเอาเอา เอา ไอ้เหี้ย คนมีกันอยู่แค่นั้นเองเหรออ๋อ ไอ้โกฝั่งนู้นแม่งไม่ไหวแล้วไอ้โกฝั่งนู้นไม่ไหวแล้ว มาดิเอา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 กูแยกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันดอกเป็นตะกร้อเลยเฮ้ย โอ้มันดอกเป็นตะกร้อเลยลูกบอล เอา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 อะไรวะเนี่ยเอาเอาเอาไอ้เหี้ยล้วนล้วนกันไปหมดแล้วเอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ย กูขอยิงให้ข้าสักลูกเลยดิเพื่อน โอ้โห แม่งเสิร์ฟกันอย่างนั้นเลย เอาไอ้โกฝั่งนู้นแม่งไม่ไหวแล้ว
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけに
อืม ไอ้เหี้ยหลอดบอลเลยฮะ
次の景色を見せてやる。
อ้าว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 
そうやってまだ俺の弟でいるうちは、お前は俺を超えられない。
ไปไหนวะ เตะไปไหนวะน่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวดอกเป็นตะกร้อเลยเฮ้ย โอ้แล้วแม่งเสือกเข้าด้วยไงประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห แม่งดอกเป็นตะกร้อแล้วแม่งเสือกยิงเข้าด้วยไง เฮ้ยกูขอบอลดิเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยมาดิไอ้ กูขอเทสหน่อยดิ เอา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 โอ้โห ไอ้เหี้ยคือทะโกอย่างนี้ไม่ต้องไล่ออกไอ้ห่าได้ประตูอย่างเงี้ยห่าไล่ออก มันต้องไล่ออกแล้วบ้าง แม่งเอ้ย เอาเอาไหนไหนดอยอีกดอยแก้วดอยแก้วเฮ้ยนี่มึงเฮ้ยเฮ้ยบอลกู บอลกู กูต้องเลิกเตะบอลทิ้งได้แล้วเนี่ยอ่ะ อ๋อ เอาแก แบกเอ้ยไอ้ลูกตะกร้อไอ้แก้วเอ้ยมันไปเข้าเว้ยมันไปเข้าเว้ยมันไปเข้าเว้ย เออเออเอาเอาเออเอาเอาเอา มาดิ ไปออกไปก่อนออกไปก่อนเอาดิเอาเอามึงเตะให้หมด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลูกบอลอยู่ไหน เหนื่อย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูไม่เห็นบอลเลย ถ้าเกิดแม่งมีระบบเตะขานะมึง มันเลย ดูดูมันเดาะดูมันเดาะดูมันเดาะ มึงจะเดาะอะไรนักกันนะ ส่งมา ส่งมา เดี๋ยวมึงทีมกูเหลือทำไมทีมกูเหลืออยู่สองคนเนี่ย เอออย่างน้อยก็อย่างน้อยก็มีโกบอทบอทน่าจะดีอยู่บ้างโอ้ไม่ดีแล้วถ้าเกิดดีมันคงไม่โดนยิงขนาดนี้หรอก ไอ้เอ้ยรับไม่ได้รับไม่ได้ รับไม่ได้ว่ะ เหนื่อยวะกูเหนื่อย กูเหนื่อยเหนื่อยอ่ะ ใครในท้ายวะกูอยากจะรู้เนี่ยใครในท้าย เออใครในท้ายอ้าวเฮียกูดิวะ แปลกในท้ายหัวขวดอย่างนี้ เฮียในท้าย ไอ้ เฮียแพ้เถอะวะแพ้แพ้ไปยอมยอมไปให้ตายที่ยอมยอมไป จะจบแล้วปวดคอแล้วเหนื่อยแล้ว จบจบปะ โอเคถ้าผู้ชมผมต้องขอจบคลิปนี้ก่อนนะถ้าเกิดคลิปนี้มันไม่สนุกแล้วมันดูแบบขัดขัดอะไรผมต้องขออภัยด้วยพอดีผมเหนื่อยแล้ว <laughs> ขอไปนอนพักผ่อนสักหน่อยนะพอดีมันมันป่วยอยู่ตอนเนี้ย <laughs> โอเคบาย